ที่เรากล้าอาศัยเรือในการเดินทาง เพราะเรารู้ที่มาที่ไป หรือจุดหมายปลายทางของเรือ และมั่นใจว่า ทางที่เราต้องการจะไปนั้น เรือแล่นผ่าน การใช้ชีวิตที่ต้องการให้ผู้คนเชื่อถือและมั่นใจในตนเอง เราก็ต้องฝึกทำตัวเหมือนกับ เรือ กล่าวคือ ต้องมีที่มาที่ไปที่ชัดเจน ในการพูดในการแสดงออก จะทำอะไร ก็มีจุดหมายที่ชัดเจน ให้คนเขารู้ให้เขาสังเกตได้ว่า เราไม่ใช่คนเลื่อนลอยหรือเป็นคนที่พูดจาไร้สาระไม่มีหลักมีฐาน และเป็นคนที่น่าเชื่อถือน่า พึ่งพาเจริญพร ในการเดินทางไปยังจุดมุ่งหมายเราไปเอง ก็อาจจะช้า ดังนั้นจึงต้องอาศัย พาหนะในการเดินทางการพึ่งพาอาศัยผู้อื่น ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้อง จ่ายค่า โดยสาร หรือจ่ายค่าพึ่งพา ในการใช้ชีวิตด้านอื่นก็เช่นเดียวกัน เราต้องการผลลัพธ์ ต้องการความสำเร็จ ทำเองก็อาจจะได้ แต่มันก็ช้าเพราะนั้นการอาศัยผู้อื่น ก็จำเป็น แต่เราจะอาศัยเพียง ฝ่ายเดียวก็จะดูเหมือน เราเอาเปรียบ ต้องทำตัวให้เป็นที่อาศัยของเขา หมายถึงทำประโยชน์หรือให้ประโยชน์บางอย่างแก่เขาด้วยเหมือนคำที่ว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเจริญพร ทุกการเดินทาง ล้วนแต่มี ปลายทางทั้งสิ้น แต่ปลายทางนั้นอาจจะไม่ใช่จุดหมาย ของผู้โดยสาร แต่ละคน แต่ละคนก็มีจุดหมายที่แตกต่างกันไป การเดินทางโดยที่ ไร้จุดหมาย ก็อาจจะ ไปถึงปลายทาง แต่ ไม่ได้มีค่าอะไร กลับจะเหนื่อยเปล่า เสียเวลาเปล่า การใช้ชีวิตก็เช่นเดียวกัน ทุกชีวิต ล้วนมีปลายทาง หรือสิ้นสุด แต่เราก็ควรจะมีจุดหมายด้วย คือเราตั้งใจใช้ชีวิตของเรา เจริญก้าวหน้า หรือพัฒนาไปถึงตรงไหน หาไม่ การเดินทางชีวิตของเรา ก็จะเป็นเพียงแค่ ผ่านไปวันๆ เพื่อไปถึงวัน ลาจาก เท่านั้น อย่างไร้ความหมาย ไร้คุณค่า เจริญพร ในการเดินทาง ไปยังจุดหมายที่เราต้องการ เราจำเป็นต้องมีค่าใช้จ่าย มากบ้างน้อยบ้าง ตามแต่ว่า เราจะเดินทางไกลแค่ไหน หรือเดินทางด้วยวิธีการอย่างไร ในการใช้ชีวิต ก็ไม่ได้ต่างกัน เมื่อเรามีเป้าหมาย ที่จะไปให้ถึง แน่นอนว่า มันต้องมีค่าใช้จ่าย ซึ่งก็คือความทุ่มเท ความตั้งใจ ความขยัน ความอดทน ความใส่ใจ ความมุ่งมั่น สิ่งเหล่านี้จะต้อง ใส่ลงไป มากบ้าง น้อยบ้าง ตามแต่จุดมุ่งหมายของตัวเอง หากเราไม่ได้เติม ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ไป ก็อย่าคาดหวังว่า เราจะสำเร็จ ตามที่ต้องการ มันก็เป็นเพียงแค่ความฝันลมๆแล้งที่มีวันเป็นจริง เจริญพร ที่เรือ ลอยน้ำได้ เพราะมีน้ำหนุนเรือ แต่ถ้าไม่ระวัง ปล่อยให้น้ำเข้าไปในเรือ เรือก็อาจจะจมน้ำ กล่าวได้ง่าย ก็คือน้ำนั่นแหละ จะจมเรือซะเอง การใช้ชีวิตก็ทำนองเดียวกัน เราจะขึ้นสู่ที่สูง หรือจะก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ต้องมีคน คอยสนับสนุน คอยผลักดัน ไร้คนสนับสนุน คนผลักดัน เราย่อมก้าวหน้า ได้ลำบาก แต่ต้องระวังให้ดีว่า ถ้าเราประพฤติไม่เหมาะสม คนสนับสนุนเราหรือคนผลักดันเราอาจจะดึงเราลงมา และตกต่ำย่ำแย่ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ ของตนเองกับผู้สนับสนุนให้ดี ต้องวางตัวให้เหมาะสมกับที่เขาไว้วางใจ และคอย สนับสนุนคอยผลักดัน จึงจะสามารถก้าวต่อไปได้มีพลัง เรื่อยๆไป เจริญพร ในการโดยสารเรือ อย่ามัวแต่รั้งรอ อย่ามัวแต่ลังเล เพราะจะทำให้เราไปถึงที่หมายช้า ในการใช้ชีวิตด้านอื่นก็ไม่ได้ต่างกัน เมื่อตัดสินใจได้แล้วว่าจะทำ อย่ามัวแต่รั้งรอ อย่ามัวแต่ลังเล คิดนู่นคิดนี่ วิตกกังวล เลยไม่ได้ทำ หรือทำมันอย่างไม่เต็มที่ ผลลัพธ์ที่ควรเกิด ก็จะเกิดช้าลง หรือบ่อยครั้ง ก็ไม่ได้ทำตามที่ตั้งใจ โอกาสในชีวิต เมื่อเข้ามาแล้ว ควรรีบตัดสินใจ และลงมือทำในทันที เจริญพร เราเลือกโดยสารเรือ เพราะเราเชื่อว่า คนขับเรือชำนาญทางและเชี่ยวชาญในการขับเรือ ในการใช้ชีวิตก็ทำนองเดียวกัน การที่จะให้ใครเป็นผู้นำทางเรา เราควรจะเลือก คนที่ ฉลาดในการใช้ชีวิต และเชี่ยวชาญในการแนะนำสั่งสอนตักเตือนเรา เราจะได้เจริญก้าวหน้า แต่ถ้าเราเลือกคนนำทางที่โง่เขลา และแนะนำเราไม่เป็น ชีวิตเราก็จะมีปัญหา มีเรื่องวุ่นวาย มีแต่ตกต่ำย่ำแย่และเป็นทุกข์ อยู่ร่ำไป เจริญพร เรือ ยิ่งแล่นเร็วเท่าไหร่ ยิ่งต้องปะทะ กับแรงมากเท่านั้น ดังนั้น ต้องอาศัย เรี่ยวแรงหรือพลังงาน ในการขับเคลื่อนอย่างมาก เพื่อให้ ไปได้เร็ว ฉันใด การใช้ชีวิตก็ฉันนั้นเหมือนกัน ถ้าต้องการให้ชีวิตก้าวหน้าได้เร็ว ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้อง มีพลังใจที่เข้มแข็ง มีความอดทน ที่จะ ต้านอุปสรรค ต้านปัญหา ที่ปะทะเข้ามาอย่างรุนแรง ยิ่งรีบที่จะก้าวหน้า ก็ต้องเข้มแข็ง ต้องอดทนให้มากเจริญพร บริษัทโดยสารเรือ ให้คนขับและกระเป๋า มาคอยให้บริการแก่ผู้โดยสารที่ต้องการเดินทาง ดังนั้น ผู้โดยสารที่ใช้บริการ จึง เห็นสมควรจะต้องชำระ ค่าโดยสารตามที่กำหนด โดยไม่มีการต่อรอง ด้วยความเต็มใจ ฉันใด การใช้ชีวิตก็แบบนั้นเหมือนกัน ถ้าต้องการใจผู้อื่น สนับสนุนเอื้อเฟื้อเราด้วยความเต็มใจ เราก็ควรที่จะ คิด ทำและพูดเพื่อผู้อื่นบ้าง เริ่มต้นที่การให้ ย่อมดีกว่าเริ่มต้นที่การขอ เราให้เขา เขาให้เรา มันเป็นความงดงาม ของชีวิตเจริญพร ทุกการเดินทาง ล้วนแต่มี ปลายทางทั้งสิ้น แต่ปลายทางนั้นอาจจะไม่ใช่จุดหมาย ของผู้โดยสาร แต่ละคน แต่ละคนก็มีจุดหมายที่แตกต่างกันไป การเดินทางโดยที่ไร้จุดหมาย ก็อาจจะ ไปถึงปลายทาง แต่ ไม่ได้มีค่าอะไร กลับจะเหนื่อยเปล่า เสียเวลาเปล่า การใช้ชีวิตก็เช่นเดียวกัน ทุกชีวิต ล้วนมีปลายทาง หรือสิ้นสุด แต่เราก็ควรจะมีจุดหมายด้วย คือเราตั้งใจใช้ชีวิตของเราเจริญก้าวหน้า หรือพัฒนาไปถึงตรงไหน หาไม่ การเดินทางชีวิตของเรา ก็จะเป็นเพียงแค่ ผ่านไปวันๆ เพื่อไปถึงวัน ลาจาก เท่านั้น อย่างไร้ความหมาย ไร้คุณค่า เจริญพร ในขณะที่เรารอ เรือโดยสาร ยิ่งเรารีบ เราก็จะรู้สึก ร้อนรน แต่ถ้าเราไม่รีบนัก การมาของเรือแม้จะมาช้า ก็ไม่ทำให้เราร้อนรนอะไร เรื่องนี้ หากเราเข้าใจได้อย่างดี ก็สามารถนำมาใช้ชีวิต ในแบบที่เข้าใจ เพราะทุกๆสิ่ง จะมีเวลาของมันเอง รออย่างเข้าใจ ใจเราจะเย็น เมื่อทำการบางอย่าง ผลยังไม่เกิด ก็อย่าเพิ่งร้อนใจไป รอเวลาอันสมควร และตั้งหน้าทำความดีประการต่างๆต่อไป เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม ผลก็เกิดขึ้นเอง เจริญพร สิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญสำหรับการแล่นเรือ ก็คือการไม่กลัว กระแส ลมแรง เพราะยิ่งขับเร็วเท่าไหร่ ก็ต้องต้านลมแรงมากเท่านั้น เพราะความเร็วของเรา จะ ปะทะเข้ากับลม ดังนั้น อย่าได้กลัว ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าต้องการไปเร็วมากเท่าไหร่ เราต้องปะทะกับ ลมปากคน ที่นินทาว่าร้าย ที่ด่าทอ ที่ดูถูกดูแคลน ที่ใส่ความ หากเราทนได้ เราก็จะประสบความสำเร็จได้ เจริญพร เมื่อการรอคอยสิ้นสุดลง แล้วเราได้ผลลัพธ์บางอย่าง เราจึงเห็นคุณค่าของการรอคอย ดังนั้น การจะทำสิ่งต่างๆ เราต้องรู้จักทนรอบ้าง ไม่ใช่ รีบร้อน รนราน หรือกระวนกระวาย พึงยิ้มรับการรอคอย เพราะว่า ทุกสิ่ง ย่อมมีเวลาของมันเอง หากเรารอให้พอดี การรอคอยนั้นก็จะมีคุณค่า และนำมาซึ่งความสุข ความสบายใจ แม้ว่าการรอคอยจะมอบคุณค่า แต่เราไม่ควรที่จะ ให้คนในชีวิตเรา รอเรานานเกินไป เจริญพร หลายคนอาจจะชอบการ ไปไหนมาไหน เพียงลำพังคนเดียว ทำอะไรคนเดียว กินคนเดียว การตัดสินใจทำสิ่งต่างเหล่านั้น อาจจะง่าย อาจจะเร็ว เพราะไม่ต้องปรึกษาใคร ไม่ต้องคิดร่วมกับใคร แต่บ่อยครั้งก็อาจจะเหงา โดดเดี่ยว ไร้ที่ปรึกษา เวลามีปัญหา เพลี่ยงพล้ำ ก็หาคนช่วยลำบาก แต่การเดินทางร่วมกัน อาจจะช้าบ้าง เพราะว่าต้องถามความเห็น ร่วมตัดสินใจ อาจจะมีสัมภาระมากมาย แต่ว่า ด้วยการไปกันหลายคน กลับทำให้อบอุ่น การเดินทางหรือทำสิ่งต่างร่วมกัน จึงดูมีความหมายและความสุขมากกว่าเจริญพร อาศัยความเอื้อเฟื้อของคนขับเรือ จึงเกิดความสุข แก่ผู้โดยสาร และเมื่อผู้โดยสารมีความสุขก็จะมอบความสุข ให้แก่ คนขับเรือเช่นกัน ดังนั้นถ้าต้องการความสุข เราควรที่มีความเอื้อเฟื้อ ยิ่งกว่านั้นด้วยความเอื้อเฟื้อนั่นเองก็จะสร้างมิตรภาพ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี เมื่อเรามีมิตรไมตรีต่อผู้คน เราย่อมรับความปลอดภัย ความเป็นอิสระในการแสดงออก และด้วยสวัสดิภาพหรือความปลอดภัยเหล่านั้นเอง มันย่อมเอื้อให้เราได้สร้างโอกาสอันดี ได้คิด ได้ทำได้สร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆสำหรับชีวิตตนเอง เจริญพร ในการดำเนินชีวิตนั้นเป็นเหมือน เรากำลังจะไป ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เราอาจจะรู้ไม่รู้ตั้งใจไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ การที่เรารู้ตัว และตั้งใจจะไป ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ย่อมเป็นประโยชน์ เพราะเราชัดเจนที่จะไป มันก็ง่ายดายที่กำหนดวิธีการ ว่าจะไปแบบไหน จะไปเมื่อไร จะไปกับใคร แต่ถ้าไม่ชัดเจน เราก็จะสับสน เหนื่อยหน่าย ไร้ชีวิตชีวา กลายเป็นคนที่จับต้นชนปลายไม่ถูกในชีวิต ดังนั้นเราควรถามตัวเองบ่อยๆว่า วันนี้สัปดาห์นี้ เดือนนี้หรือปีนี้รวมถึงชาตินี้ เรามุ่งหน้าไปที่ไหน เจริญพร ทางเดินชีวิตมีหลากหลาย แล้วทางเส้นไหนล่ะ ที่เรา เลือกเองด้วยความตั้งใจด้วยความรู้เท่าทัน หรือว่า บางทีเราอาจจะ กำลังเลือกเส้นทางในแบบที่ ทำตามคนอื่น เดินตามคนอื่น เพราะมีใครบางคนบอกว่าเส้นทางนั้นดี เราควร จะเดิน แม้เราจะเดินตามทางของเขา เราก็ควรรับผิดชอบว่า เราได้เลือกแล้ว ถ้าเราไม่เห็นด้วยกับเส้นทางเส้นนั้น เราแค่ เลือกใหม่ อีกครั้งหนึ่งเรื่อยไป จนกว่าจะเป็นทางที่เราเลือกมาจริงๆ เจริญพร การเดินทางนั้น เราควรตรวจสอบดูว่า เราจำเป็นต้องใช้อะไรบ้าง อะไรควรนำไป อะไรไม่ควรนำไป เมื่อเราตรวจสอบได้อย่างดีแล้ว เราก็สามารถนำไปเฉพาะสิ่งที่จำเป็น ในการใช้สอยระหว่างทาง เพราะหากถ้าเราหิ้วมาก เราก็จะเหนื่อยหนักมาก อาจจะไป ถึงยังเป้าหมาย ช้าเกิน เพราะฉะนั้นเราต้องสละ ละ วางเสียบ้าง จะได้เดินทาง ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น เจริญพร โดยทั่วไปแล้ว การเฝ้ารอ มักจะก่อความทุกข์ ทั้งนี้ เพราะการรอ มักจะเกิดความกระวนกระวายใจ เกิดความคาดหวัง ว่าจะได้ ดั่งใจหวัง หากเรารอเป็นเราย่อมเป็นสุขใจได้ กล่าวคือ รอ โดยไม่คาดหวัง วางความคาดหวังลงได้ จึงไร้ทุกข์ สิ่งที่ควรเกิดมันก็จะเกิด สิ่งที่ควรมามันก็จะมา สิ่งที่ควรได้มันก็จะได้ ตามเวลาอันสมควร ดังนั้นให้มันสังเกตใจให้ดีว่าขณะนี้ ถูกความคาดหวังครอบงำใจอยู่หรือเปล่า เพื่อจะได้วางใจให้เย็นได้เจริญพร